นี่จะเป็นโค้งสุดท้ายสำหรับสองตัวล่างฮานอยนะครับวันนี้ผมว่า เปอร์เซ็นต์เข้าน่าจะเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าศูนย์ไม่มานะครับเพราะว่าวันเสาร์ศูนย์ชอบออก เดี๋ยวรอท่านผู้ชมสักครู่นะครับ สวัสดีผู้ชมที่เข้ามาด้วยนะครับ เข้ามาแล้วทักทายกันได้นะครับ สองตัวล่างฮานอยปกติวันนี้ครับ ตรงกับวันเสาร์นะครับเสาร์ที่สิบสี่กุมภาพันธ์หกสิบเก้านะครับ วันแรมสิบสองค่ำ วันนี้ผมจะจับแค่สี่สถิตินะครับที่ตรง กับวันออกนะครับตรงกับวันหวยออกวันนี้นะครับ ก็คือเลขที่เคยออกวันที่สิบสี่นะครับ โอ้โทษทีครับ เลขที่เคยออกวันที่สิบสี่นะครับ เลขที่เคยออกวันที่สิบสี่ เลขที่เคยออกวันที่สิบสี่นะครับ หลักสิบก็คือแปดนะครับมากสุดโดดนะครับโดด สิบแปดครั้งสี่ ศูนย์ สอง สี่นี่รู้สึกจะสิบสี่ครั้งนะครับ แปด สี่ ศูนย์ สองหลักสิบ สี่ ห้า สอง หกครับรวมหลักที่ออกมากที่สุดก็คือเลขห้า สำหรับ เลขที่ออกวันเสาร์นะครับฮานอยปกติ ต่อไปนะครับสถิติที่สองคือสถิติวันเสาร์ วันเสาร์เลขที่ออกมากที่สุดคือหกครับรองลงมาคือห้า หนึ่งแล้วก็ศูนย์ครับ หลักสิบ ศูนย์ เจ็ด เก้า สาม สี่ เจ็ดครับอันนี้สถิติเท่ากันหมดเลย แต่เลขที่ออกมากที่สุดรวมหลักก็คือศูนย์ครับวันเสาร์ เสียวอย่างเดียวครับวันเสาร์มันไม่มี ในเลขกำลังวันครับเพราะว่าสูตรของผมจะอิง อิงกับในเลขกำลังวันนะครับเลขกำลังวันเสาร์กับเสาร์ข้างแรมนะครับ สถิติที่สามครับสถิติ เลขออกเดือนกุมภานะครับหลักสิบ สาม หก หนึ่งนะครับสาม หก หนึ่ง สาม หก หนึ่งแล้วก็ห้านะครับ หลักสิบ เก้า สี่ สามแล้วก็เจ็ดครับ รวมหลักที่ออกมากที่สุดคือสามนะครับ สถิติสุดท้ายครับแรมสิบสองค่ำนะครับวันขึ้นแรมสิบสองค่ำ สิบหลักสิบก็คือสี่ ห้า สอง หนึ่งครับรองลงมา หลักหน่วยเก้า สอง สี่ เจ็ดครับรวมหลักมากที่สุดคือสี่ ส่วนเลข กำลังวันนี่นะครับอันนี้อันนี้เป็นวันเสาร์ธรรมดานะครับอันนี้เป็นเสาร์ข้างแรม อืม โทษทีครับ อันนี้เป็นข้างแรมนะครับ ตัวเลขมันจะคล้ายๆกัน ส่วนเลขที่เคยออกวันเสาร์นะครับ ก็จะมี ห้าศูนย์ ที่ตรงกับ ที่ตรงกับเลขกำลังวันก็จะมี สี่สอง แปดสาม ห้าแปด นะครับ ที่เคยออก เพราะว่าส่วนมากถ้าออก ในเลขกำลังวันมันจะออกเลขติดกันนะครับ ตามแนวตั้งแนวนอนแนวทะแยงนะครับ ส่วน ส่วนสี่เหลี่ยมนี้นะครับ คือสี่เหลี่ยมเลขเด่นนะครับ เลขเด่น ที่ออกมากที่สุดของแต่ละสถิตินะครับ จับได้ ห้าศูนย์ ห้าสอง สามสี่ นะครับ แต่ตัวผมมั่นใจว่าวันเสาร์วันนี้มันจะไม่มีศูนย์นะครับ เพราะศูนย์มันออกมาบ่อยแล้ว แต่ก็ไม่แน่ครับ ถ้าศูนย์มาก็จบเฮ <laughs> สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีผู้ที่เข้ามาใหม่นะครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมฝากช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ สำหรับฮานอยล่างปกติช่องเลขเด็ดตัวเดียวก็เสียวได้นะครับ อันนี้เราจะมาแชร์ความเห็นกันนะครับว่า มันจะมาตัวไหนดีนะครับ สำหรับตัวผมนะครับ ตัวผมผมคิดว่า วันที่ผมจะยืนนะครับ ยืนที่หลัก วันที่สถิติที่ สิบสี่ นะครับ วันเสาร์แล้วก็ สิบสอง ค่ำ สิบสี่ ผมก็จะยืนที่ แปด นะครับ แปด ห้า นะครับ ศูนย์ สี่ แปด ห้า ศูนย์ หก สี่ นะครับ ใน แปด ห้า ศูนย์ หก สี่ นะครับ เพราะสี่นี่มีแล้ว สี่นี่มีแล้วนะครับ แปด ห้า ศูนย์ หก สี่ ก็เผื่อศูนย์ไว้ด้วยดีกว่านะครับ กันไว้ ก็เลขเด่นนะครับ เลขเด่นก็ถือ ถือว่าเด่นไปนะครับ นี่เด่น ห้า ห้า นะครับ หก ห้า หก สี่ นะครับ ห้า หก สี่ รองศูนย์นะครับ สำหรับใครจะเล่นลอยนะครับ สวัสดีคนที่เข้ามาแล้วนะครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หน่อยนะครับ ทางช่องเรายังมีกิจกรรมอยู่นะครับ ฉลองรอฉลองครบ หนึ่งพัน ผู้ติดตามอยู่นะครับ ก่อนสิ้นเดือนกุมภานี้นะครับ มีกิจกรรมทายผลนะครับ ร่วมสนุกกัน ส่วนสถิติข้างแรมผมผมก็จะเน้นข้างแรมนะครับ วันนี้มันเป็นวันข้างแรม แต่บางวันมันก็ไปออกนี่นะครับ แต่ตัวเลขมันคล้ายกัน ส่วนวันนี้ผมชอบ ห้า ห้า มันก็จะไปอยู่ในฝั่งนี้นะครับ ห้า ห้า แต่เลขสองเราไม่มี สองเราไม่มีนะครับ แต่สถิติที่เห็นด้านล่างนะครับ ด้านล่างนี้ ด้านล่างนี้คือ เอาแค่ลำดับแรกลำดับเดียวนะครับวันที่สิบสี่หลักสิบก็คือแปดหลักหน่วยสี่รวมหลักสี่ กุมภาแปดอ่าหลักสิบสามหกนะครับหลักหน่วยแปดรวมหลักสาม นะครับ อ๋อไม่ใช่สิครับสี่ ผมผิดไปนะครับขอโทษที อันนี้ต้องเป็นสี่นะครับไม่ใช่ห้าเป็นสี่ เสร็จปุ๊บ วันเสาร์ก็จะเป็นหลักสิบหกหน่วยศูนย์นะครับรวมหลักเจ็ดกับศูนย์เท่ากันนะครับออกมากที่สุดนะครับศูนย์ชอบออกวันเสาร์ สิบสองค่ำครับสี่เก้า รวมหลักสี่ ใจจริงผมอยากจะเอานี่นะครับรวมหลัก สี่สามเจ็ดศูนย์สี่นะครับแล้วก็ตัดตัวที่ไม่มี ในเลขกำลังวันออกนะครับ สี่ในเลขกำลังวันมีนะครับสามมีนะครับเจ็ดมีศูนย์ไม่มี สี่มีนะครับ ผมคิดว่าผมจะเล่นอยู่แค่สี่ตัวนี้นะครับวันนี้ วันนี้นะครับก็คือ สี่ สามนะครับ เจ็ด แล้วก็สี่นี่นะครับสี่สามเจ็ดสี่ ส่วนเด่นเนี่ยเด่นเด่นนี้คือเด่นลอยนะครับได้ทุกนอยนะครับสำหรับคนลอย เด่นลอยนะครับได้ทุกนอย แต่อันนี้เราจะมาเน้นลอยปกตินะครับสี่สามเจ็ดสี่เนี่ย เดี๋ยวเราจะมาลองกันดูว่าสี่นะครับแนวตั้งกับแนวนอน แนวทะแยงจะมีเลขอะไรบ้างนะครับ เอาเป็น ข้างแรมก่อน สี่ก็จะเป็น สี่เจ็ดนะครับ สี่เจ็ด สี่สี่ สี่หนึ่ง สี่หกนะครับ สี่แปด สี่สามเหมือนกันนะครับสี่ สาม สามนะครับ สาม อันนี้คือสี่ ส่วนสาม สามก็จะเป็น สามแปด สามแปด สามเจ็ด สามสี่ สามหนึ่งนะครับอันนี้เลขสาม ตัวเลขสี่เราซ้ำกันอยู่แล้วต่อไปนะครับต่อไปเป็นเลขเจ็ด เลขเจ็ดนะครับ เลขเจ็ดมีสองฝั่งเลย เดี๋ยวเอาฝั่งแรมก่อนนะครับ เราเน้นฝั่งแรมอย่างเดียวนะครับผมวันนี้เน้นฝั่งแรมอย่างเดียว เอาเจ็ด เจ็ดแปดเจ็ดสามเจ็ดสี่นะครับ เจ็ดแปดเจ็ดสามเจ็ดสี่ เจ็ดแปดเจ็ดสามเจ็ดสี่นะครับ เจ็ดแปดเจ็ดสามเจ็ดสี่ เจ็ดแปดเจ็ดสามเจ็ดสี่สวัสดีนะครับท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่นะครับถ้าไม่ทันก็ เดี๋ยวรอดูตอน ไลฟ์เสร็จจบก็ได้นะครับ แต่สรุปคือยังไม่สรุปนะครับตอนนี้ตอนนี้คือเราได้เลข เลขที่เราจะเล่นนะครับเลขเด่นที่เราจะเล่นก็คือสี่สามเจ็ดสี่นะครับสำหรับ สองตัวล่างฮานอยนะครับนอยปกติ คือสี่ สามเจ็ดสี่นะครับ หรือมันจะมาแปลกกว่าเขาครับวันนี้สี่สี่ <laughs> พอสี่มาสองตัวนะครับ สี่มาสองตัว สี่มาสองตัว โอ้ยโทษทีครับลมแรง อยู่หน้าบ้าน อ่าเป็นสี่อะไรดี ส่วนมากนะครับมันจะออกเป็น แนวนอนนะครับ ที่สถิตินะครับอย่างเงี้ยสี่สอง สี่สองก็ออกนี่นะครับแต่มาออกนี่แปดสาม แปดสามแนวตั้งนะครับห้าแปดแนวทะแยงโอ้มาทะแยงหมดเลย ห้าศูนย์ห้าสองแนวนอนนะครับสามสี่แนวนอนนะครับ ส่วนมากมันไปออกฝั่งซ้ายหมดเลยนะครับฝั่งซ้าย เอาตามที่ว่าเลยครับต่อไปก็คือจะสรุปนะครับแค่สามสถิติแล้วตัดกุมภาออกไป เอาไปวันที่สิบสี่นะครับวันเสาร์แล้วก็แรมสิบสองค่ำแรมสิบสองค่ำ แรมสิบสองค่ำ แรมสิบสองค่ำผมจะตัด ไอ้สี่สามเจ็ดสี่อะไรนี่ไปนะครับอันนี้คือเป็นแนวทางให้ทุกคนตัดสินใจนะครับให้เลือกเอานะครับแต่สำหรับตัวผมเอง ต่อไปมันจะเป็นเป็นแนวทางของตัวผมเองนะครับ ผมจะเอาแปดนะครับ สำหรับตัวผมเองนะครับจะเอาแปด แปดนะครับ แปดแปด ผมจะเอาแปดสี่นะครับวันนี้ วันนี้ผมจะเล่นแปดสี่สี่แปดแต่มันมันออกบ่อยอยู่นะครับแปดสี่สี่แปด มันอาจจะมาซ้ำอีกก็ได้นะครับวันนี้แปดสี่สี่แปดสี่สี่ครับสามตัวสำหรับวันนี้ผม นี่นะครับ นอยล่างนะครับ ปกติ อันนี้เป็นส่วนตัวนะครับ ส่วนตัวนะครับความเห็นส่วนตัว ผมไม่ได้แนะนำให้ใครต้อง ตามต้องไอ้นี่นะครับ ผมเอาเป็นแนวทางเอาสถิติมาให้ดูนะครับให้เลือก ให้เป็นแนวทางอีกแนวทางหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ของครับสำหรับของผมเองวันนี้ผม จะเน้นไปที่สี่สี่แปดสี่สี่แปดนะครับ ส่วนถ้าใครจะ เอาตามสถิติเลขที่เราได้นะครับ สี่สามเจ็ดสี่ก็ตามนี้นะครับตามช่องนี้นะครับเลขสี่เลขสาม เลขเจ็ดนี่นะครับ เด่นลอยก็ห้าหกสี่ศูนย์นะครับ เด่นลอยทุกน้อยนะครับ ส่วนเด่นน้อยล่างไอ้ล่างน้อยล่างปกตินะครับก็คือสี่สามเจ็ดนะครับ สี่สามเจ็ด สี่สามเจ็ดนะครับลองแปดไปด้วยก็ได้ ลองแปดนะครับเพราะสี่มันซ้ำกัน อันนี้รวมน้อยนะครับเด่นรวมน้อย อันนี้ล่างนะครับ ล่าง ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับสำหรับคนที่เข้ามารับชมคนที่กดไลค์คนที่กดติดตามนะครับรวมทั้งผู้ติดตาม เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะครับ ก็มันอาจจะมีหลุดบ้างเข้าบ้าง หลุดมานานบ้างแต่เวลาเข้าก็เข้าติดติดกันบ้างนะครับ ก็ยังไงก็ขอให้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้หน่อยนะครับ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆรับทรัพย์กันทุกคนนะครับ โชคดีครับสวัสดีครับ นี่นะครับ